สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า
ตบเกรียน เค้าหาว่าผมกาก
ก่อนอื่นก็ต้องนะครับขอแสดงความยินดีกับนะน้องไหมนะครับเด็กหญิงจุฑามาศนะครับ ลูกสาวช่างยันนะครับได้รางวัลนะครับ Best Lady นะครับนะในรุ่นของ U18 ปีนะเยาวชนนะครับที่ราชภัฏนครสวรรค์นะครับ ก็แสดงความยินดีกับ น้องเขาด้วยนะครับเพื่อนๆนะฮะ วันนี้ก็กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับช่างยันนะครับ ก็นะชื่อเรื่องให้ชื่อว่า ตบเกรียนเค้าหาว่าผมกาก จะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปชมนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่างยันนะครับจับคู่มาเจอกับเจ๊กคุงนะครับ เจ๊กคุงก็เล่นเป็นม้าโยงขวาก็ผมก็กินตัดเข้าไปเขาใช้ม้ากินขึ้นมานะครับก็ กินตัดเข้าไปอีกนะครับคุณเจ๊กคุงนี่ก็น่าจะเป็นมือใหม่หรือเปล่านะผมก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะรูปร่างรูปทรงนี่ผมไม่ค่อยเจอนะรูปร่างแบบนี้นะเปิดเบี้ยมาส่ง3ตัวนะตรงกลางแล้วก็ให้กินให้ฟันหล่อไปหมดเลยนะครับแต่นี้ก็ผมก็กินตัดเข้าไปอีกเขาก็กินตัดเข้ามานะ ผมก็เอาม้าไปจับนะครับเพื่อนๆนะก็ผูกเบี้ยไปด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวอาจจะเอาโคนนะโคนเลื้อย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 ขึ้นไปกินม้านะครับ เพราะว่าตำแหน่งของม้าที่เรายืนอยู่ มันไม่มีตัวอะไรมาทำอะไรมันได้นะก็นะพยายามจะ เสริมกำลังเข้าไป เขาเสริมคนผมก็เสริมคนด้วยนะครับ จังหวะตรงนี้เขาตีลุกเข้ามาเอาตีลุกเขาจะกินโอ้โหเบียร์เราซ้อนซะมั้งเนี่ย ก็ผูกไว้ก่อน เอาผูกไว้ก่อนนะครับผูกคนไว้ก่อน เอาเขามาตีเอาไม่ใช่ตีลุก เขากลับไปนะครับเอาเบียร์แทงเข้าไป โอ้โหแทงเข้าไปก็ตีลุกเอา ไม่เอาม้ากินแล้วเนี่ยตายแล้วโดนกินเข้าไปแล้วโดนกินเรือโอ้โหช่างยันเอาว่ากันไปนะครับเกมเร็ว5นาทีอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเอาผูกไว้ก่อนนะโอ้โหเป็นรอง เฉยๆได้อย่างนั้นนะ เอาเสริมคนเข้าไปครับเอาหรือออกมา โอ้โหตอนนี้ ทำให้ดีๆนะเนี่ยโอ้โหเขาบุกกระหน่ำซัมเมอร์เซลกันแล้ว เอาเม็ดเข้าไป ผูกเข้าไว้ เขาเสริมโคน โอ้โหแต้มนี้นะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะเรา ประคองเราเป็นรองตลอดแล้วนะครับนะ ม้าสู้กับเรือนะครับ แต่นี้ผมก็ยัดโคนเข้าไปกินม้านะหวังไม่ให้เขามีผ้าอากาศเลยนะ กินม้าเข้าไป ผมม้าเขาโดดกลับไปนะ เล็งเห็นว่าโอ้โหเรือเขาจะมาจอดหลังบ้านอีกแล้วเราก็จะไม่ให้เรือจอดนะเราก็เอาเรือไปกันไว้ก่อนเลย โอ้เลื้อยมาแบบนี้นะสอง หมากสองกูสั่งกินกวบเข้าไป แล้วก็กินกวบเข้าไปอีกทีหนึ่งโอ้โห เอา ค่อยๆนะค่อยๆค่อยๆขึ้นไปค่อยๆขึ้นไปนะครับอย่าผีผามนะครับไม่อย่างนั้นมีอาจนะอาจจะหมดได้นะหมดลมหายใจ <laughs> นะ เขาถอยเรือไปแล้วแล้วก็เสริมโคนเข้าไปเดี๋ยวเอาโคนดันเข้าไปอีกเอาโคนไปลุกก็ได้โอ้โหมีตัวอีกเยอะเลยนะครับ นะ ตำแหน่งตรงนี้ตรงกลางของเราก็ พอได้เปรียบนิดๆหน่อยๆนะครับนะพอได้เปรียบบ้างนะครับ โอ้เขามาจับ เบี้ยตัวริมโอ้ไม่ใช่ปัญหานะไม่ใช่ปัญหา ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับนะ แต่ตรงนี้เราก็ต้องพยายามรัดกุมนะเดินให้ดีๆก่อนนะครับ เอา ม้ากลับมาจับสองนี่ไหม จะดีไหมครับเพื่อนๆนะเอาม้ากลับมาจับสองนะครับขุนเขาก็เดินไม่ได้ โอ้ไม่เอาเปลี่ยนใจดีกว่านะครับเอา เบี้ยแทงฝั่งโคนสูงไว้ก่อนเลยอ้าวมาอย่างนี้ก็ไม่ได้ม้าผมขาดม้าผมขาดก็เอาม้า ตีลุกเข้าไป เขาเด้งกลับไปอีกแล้ว เด้งกลับไปตรงนี้นะก็พยายามเอามาไปยืนก่อกวนอีก เราจะหาเสมอใช่ไหมเนี่ยเอาเขาพลาดนะครับตำแหน่งนี้ก็ตีลูกคาดเข้าไปโอ้โห นี่เห็นแต้มนี้นะครับเพื่อนๆนะแต้มตีลูกคาดเรากินเบี้ยตัวริมอีก อ๋อเขาซ้อนเรือเขาขู่ซ้อนเรือโอ้เราผูกไม่ทันนะ เรือมาตำแหน่งนี้เราผูกไม่ทันเราจะทำยังไงดี ทำยังไงดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชม เอาเรือเอาไม่ใช่เอาเรือ เอา เดี๋ยว เอาอะไรไปดี โอ้คิดไม่ออกบอกไม่ถูกไม่ถามไถ่ โอ้โห เอาเรือมาเตรียมจะผูกนะครับ มาแล้วครับเกียนนะ โอ้โห ก็ คุณเจ๊กคุงนะบอกโอ้โห กากนะโอ้โห ขอโทษนะครับผมก็ไม่ค่อยเก่งนะครับเป็นแค่มือใหม่นะครับไม่ใช่มือยูทูบเบอร์นะต้องขออภัยนะครับนะวันนี้ก็เอาม้ากลับไป ต่อไปก็แต้มบรรจงเข้าไปนะครับนะต้องค่อยๆเดินนะครับ ไม่ได้นะครับนะ แต้มนี้ เขาหาว่าผมกากนะครับเอา โคนขึ้นไปกิน เอาโคนขึ้นไปดีไหม เอาเบี้ยยันไหม หลายแต้มเหลือเกินเอาม้าเม็ดโคนโอ้โห ยังไงดีเนี่ย ม้าขึ้นไปม้าก็ไม่ดีนะเอาไล่มาไล่เรือดีกว่านะครับ นะเล่นหมากรุกก็นะ ต้องพยายามนะครับนะ พยายามนะครับเขาคำดูถูกนะเราก็จะต้อง ทำให้เขาเกิดนะ ความอะไรนะก็เรียกอะไรนะ ความลำบากใจนะแต่นี้เรือเขาเสียแล้วเอาเขามาอย่างนี้กินเข้าไปดิครับ เรือก็ฟรีแล้วนะครับนะโอ้โห เขาหาว่าผมกากนะครับ ผมก็ไม่รู้นะฮะว่า เป็นใครเป็นเราหรือเป็นเขาตีลุกเข้าไปกินเรือครับอ๋ออย่างนี้เหรอตีมาแบบนี้เอากินโคนเข้าไปก่อนไหม ยังไงดีช่างยันนะ แต่นี้ก็ เอาแล้วนะเอาแล้ว โอ้โหเหลือ59วะ59วิ50กว่าวิแล้ว เอา โดน เดินโคนขึ้นไปเฉยๆอย่างนั้นนะ ไม่กินด้วยอ้าวไม่กินด้วยโหไม่ได้กินเรือเราก็กินเบี้ยเข้าไปโคนเสริมเข้าไป ไปไหนไปไหน แต่นี้เขาก็มาไม่ได้นะออกไม่ได้นะฮะ ความตั้งใจของเราต้อง กันไว้มาให้มาไม่ได้โอ้มาแต้มนี้ได้นะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดินตรงๆนะโคนเต็มหน้าไปเลย ไม่ดีไม่ดีซะแล้วนะครับ คุณเจ๊กคุงนะครับนะ คุณเจ๊กคุงเขาบอกว่านะก็ตามสภาพที่เห็นอยู่นะครับ นะตอนแรกก็กะว่าเล่นแบบเซิร์ฟๆนะสนุกสนานไปนะครับแต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วนะฮะเอาไว้ไม่ได้ตีลุกเข้าไปนะเอาไว้ไม่ได้นะ ตีลุกอ้าวอย่างนี้ก็รับประทานเรือเข้าไป คุณหาว่าผมกากเหรอ เขียนมากลับมาไปไหนดี มาไปไหนก็ไม่ได้โอ้กินเบี้ยเรากินเบี้ยเราให้กินเข้าไปเราก็กินมั่งนะ กินเบี้ยเราไหม จะกินเบี้ยเราไหมกินเข้าไปอ๋อไม่กินอ้าวแบบนี้ก็กินม้าเข้าไปกวบเข้าไป คุณเจ๊คุง คุณเดินแบบนี้นะ ผมก็แย่สิครับ เดินดีจังเลยเอ้า ให้กินเหรอครับกินลุกเข้าไป เอาโคนลุกเข้าไป ของขึ้นเอาโคนขึ้นไปอีกทีหนึ่ง เอาจะกินสองอ่ะกินไปเลยเอากินเข้าไปอีก แต่นี้เอาไปไหนแล้วครับ เอาตีลุกเข้าไป จนสวยงาม ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับนะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ช่างยันด้วยนะครับ ก็มีเวลาว่างนะครับไม่ลืม FC ทุกท่านนะครับ อยากทำให้ชมทุกๆวันเลยนะครับแต่ว่านะ ภารกิจการงานนะครับงานลากด้วยงานหลวงด้วยนะครับนะพอดี มี งานที่ต้องทำนะครับก็ต้องขออภัย FC ไว้ณที่นี้นะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเพื่อนๆนะฮะ วันนี้ช่างยันต้องขอตัวลาไปก่อนอ้อ คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับท้ายคลิปเป็นยังไงบ้างสวัสดีครับบ๊ายบาย